ดาว
มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่เออจากข้างบนโอ้
เฮ้ยมันชุบ
รู้สึกอะไรล่ะแก อู้ดาวแล้วพันดิว
ระวังนะระวัง
ลายๆก็เฮียแล้ว
โอเค เว้ยเอ้า โอ้
ตายหมด
ยิงผิด
ก็พี่บอลหลบพี่บอลหลบกันมันมีอีกที่นึง
ลาย
ฮะโอ้ยแป๊บนึง
เข้าไปไหมเข้าไป
ที่เกา
มันมีที่ข้างบนอ่ะ
เกาขาอยู่ ฮะ
ไม่รู้มันที่ข้างบนเหรอ
มันมีตี้เดียวตี้เนี่ยตี้เดียวเนี่ย
มีอีก
บอก
มีก็โอ้โห
มีอีก
มันก็บอก
ไอ้ตี้นั้น
มีอีก
มันลงมาตอนไหนวะนะตี้นั้นน่ะ
มึงคิดว่ากูยิงอากาศอยู่เหรอมีอีก
มันก็ว่าอยู่
มันมีสอง
ปั๊มแป๊บ
มาแล้วเออ
อยู่ข้างใน
มันตีใครเนี่ยของแคนเหรอ
ของผมเรื่องนั้น อยู่ข้างบน
เดี๋ยวนั้นนะ
ตามแป๊บ
โอ้อยู่บนบ้านอีกโอ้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 
โอ้ มันอยู่ในบ้านนี้
พี่ก้องเลยมันนั้น
เหี้ยแล้วลูกหมด
ก็แตกก็แตกก็แตกโอ้ทีเดียวทีเดียวทีเดียวแตกไปแล้ว ตัวเดียวตัวเดียว
ดาว
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ กูเหลือแต่ปืน
ระวังมี
โอเคโอเค
นี้ว่ะ
ไปเด้อ
ชุบผมได้ใช่ไหมชุบผมก็ได้ชุบผมก็ได้ ชุบคนหนึ่ง
อ้าวชิบหาย
อ้าวแล้วคนที่แบบปืน
เอาไปเอา
เอาอะไรนี่เฮ้ย
มาแล้ว
มันมาแล้ว การแล้ว พี่ว่าเปิดประตูแล้วก็ได้ อุ้ยข้างบนข้างบน ช่วงอุ้ย โอ
โอ้
หัว้ติด
ย
แม่ง
ออกเลยออกไปเลยไปเลยยาวเลยไปยาวได้ปะ มันตามหาพี่อยู่อะ
โอ้ยตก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 เหยียดแหม
อยู่ฝั่งแม่ง ได้ไหม มันเป็นโอริชอนกับพาเฟเดอร์
โอ้ เออ
ลงน้ำอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ตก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 โอ้โอ้โอ้
อยู่ฝั่งนี้ มันอ้อมอ่ะโอ้โหมัน
<laughs>
เออเล่นกันอย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอกอยู่นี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 ่พี่ว่าตามหลังละเข้าหลังละระวัง มีแคนนอนป่ะแถวนั้น
ไม่มี
ก็อยู่โคตรไกลอยู่โคตรไกลเลยเออ
ไกลไป
แล้วตีอยู่ฝั่งนึงไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วว่ามีไอ้นี่ก็ไม่เชื่ออยู่นั่นแหละ
ก็ว่าอยู่มันมีที่เนื้อ
มีอีก
รถ
กูไม่ทำปาตาใส่นะมึง
ดาวหนึ่ง บนรถมีดาวหนึ่ง ดาวหล่นกลางทางหนึ่งตัวเก็บเลย
ไอ้เหี้ย เสียดาย ไอ้ชิบหายถ้ากูมาตานะมึงเอ้ย
นั่นน่ะ ตรงนั้นอาคารอยู่น่ะเก็บเลยจัดไป
มันเอาโดรนมาเก็บเพื่อนมันวะ ดีไหม
วายไม่ถึงฝัน
ไม่ถึงหมด
แม่งวิ่งมาโจ้งเกิน
เอ้ยเมื่อกี้แลแอนิเมชันว่ะเอ้ยตีใหม่
เดิน
ตัวข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ดูอยู่ดูอยู่ โอ้แม่งมีวงไอ้นั้นพอดีด้วย
แต่ดาวหนึ่งร่องแต่ดาวหนึ่ง
มาอีกหนึ่ง
ขอชั้นหมอกกันได้ไหม
อู้
ก่อแตกแล้ววะสัน
ดาวตาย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 
นอกวงไปมึง
เฮ้ยเฮ้ยจิ้วเก้าจิ้วเก้าเฮ้ย
รอไหมก่อน
รอดไหม
เกือบ
กูไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
มีบินมีหอบิน บินได้บินได้แต่ว่าแต่เขาจะของ มีหอบินอ่ะเย็นหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อันนี้มันปลาใส่เราใช่ไหม
มีไอ้กล่องนี้กล่องนี้มีกล่องนี้หอบิน
มีหอบิน อยู่ข้างหน้ามีตรงเลยไอ้นั่นเลยไอ้ที่จำไปอ่ะ อยู่บนตรงอีแบกอ่ะไอ้ตรงไอ้ที่จำ ขึ้นบินนะขึ้นบินนะไปแล้วนะ ตรงนี้มี
เอาไม่มีใครเก็บอีกอันหนึ่งไปเหรอชิบหายแล้ว
กูมีฮิชิว
ไม่รู้ผมบินแล้ว พี่เอาที่ไว้เอาที่ไว้
กันเหนียวไว้ก่อน
มีคนอยู่บนที่ดีนะบนนี้นะฝั่งนี้มีคนตรงนี้
เอาอีแบกมาอันหนึ่งก็ได้ปะไปแล้ว
มีคนหนึ่ง มีหลาด มีหลาดยังล่างไม่รู้ว่ามันทุบไหม
ลงมาโอ้
โดนลงไปโดนลงไปโดนลงไปถ้ามันจุบมันต้องมีกระพริบ
ข้างหลังเรากลัวข้างหลังมันเสียบอ่ะ
โอเค
จะบินอีกไหม
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ข้างใต้
มันยังอยู่ มันยังอยู่มีบินไหมมีบินไหม
ไปบิน
บินตรงนี้ก็ได้ กดเลยกดเลยกดเลย
บินไปทางไหนดีนะฮะ
บินไปข้างหน้าต่อได้ปะ
เขาทำไหมล่ะเอห้องเล็กน่ะ
ข้ามเหรอ
ห้องเนี่ยเข้าทำเนี่ยได้
ไปดีไปดีตรงนั้นก็ได้ไป
ถ้ายึดได้ก็มันอ่ะ
ปัญหาคือขอให้ไม่มีคนก็พอ
บินได้อยู่นะแต่ว่า อันนี้หนึ่งอ่ะ
มันอยู่ในวงมาดีอะดิ
ได้ เออได้อยู่
เอ้ยเฟสมีคนจะเปิดเฟส
เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
เพิ่งเปิดเลยด้วย เพิ่งดึงขึ้นเลย
หมอ มีจีอยู่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวไปเก็บ
ไม่อยากโดดตามวิ่งวิ่งแล้วกัน
อ้าวไม่มีใครออกมา what the fuck
ออกมาเลย
มีคนยืนอยู่ข้างบนปะ
ใช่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 
ใช่อี
ไม่อยากรู้เสียงมันดังอ่ะวิ่งวิ่งปกติแล้วแค่วิ่งก็ดังเหมือนกัน
เดินไปดีกว่า
เฮ้ยเปลี่ยนมาเปลี่ยนมามีคนเปลี่ยนมา
โอ้ย
เปลี่ยนกลับแล้วเปลี่ยนกลับแล้ว เปลี่ยนตามเปล่ามีใครเปลี่ยนตามเปล่า
กูลองมัน
โอ้โหวิ่งอยู่ เจอแล้วไม่ออกขึ้นมา มันอยู่ตรงหน้าประตู
ประตู
โอ้แม็กตี้ใหม่ระวังระวัง
ยิงไม่โดนเลยเว้ย ปิดตัวไว้ก่อนหนึ่งทาง ตามแป๊บ
ไม่มีทาง
เฮ้ยมันได้ยินเสียงมาแล้ว เปิดประตู โอ้แม่ง มันเปิดประตูสู้เลยว่ะ อาจจะเข้าไหมเข้ามาชาร์จแล้ว แม่งเลยเอ้ยซ้ำแม่ง
พี่
ว่า
อ้อทันไหม
30วิไม่ทัน
นี่ชิวมีอ้อมทันไหม
ไม่ทัน30วิไม่
อ๋อไม่ได้ไกลไป
วงสี่ไม่ได้ไม่วงสี่วงสี่แล้วดูวงสี่ต้องขึ้นทางเดิมอ่ะ
มีพอเท่า
ไม่ต้องโผล่ไปให้ได้ พอท่อเหรอ
ก็
แต่จะขึ้นไปยังไงต้อง
ไม่รู้ถ้าเกิดไอ้กล้องถ้าเกิดไอ้กล้องวิ่งผ่านได้ก็รอด
ค่อยๆต้องค่อยๆเลาะต้องค่อยๆเลาะเพราะอีกตีนึงน่าจะดักอยู่ อ้าวบอกให้ค่อยๆเลาะ
ค่อยร้อนเท่ากับขึ้นไปเลย ได้อยู่เดี๋ยวค่อยบุกท่อเนาะเดี๋ยวพี่ปอน
มันต้องเข้าวงอีกฝ่ายก็ต้องเข้าวงเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ต้องไปก่อนเดี๋ยว
แต่มุมมันจะดีกว่าเราอ่ะ เอ้ยมีที่ชุบว่ะ
ใช่
มีที่ชุด
เก็บมาเก็บมาเอ้ยไม่ได้พี่ก้องฮิคิวนี่หว่าเดี๋ยวดูพี่ปอนนะ
ของพี่ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
มีฮิคิวโอเค
เอ้าพี่เก็บมาตอนไหนวะ
ไปไปไป ไม่รู้
อีกฝ่ายมายัดไว้เหรอ
อ๋อก็ตอนแรกที่บอก ไม่ที่ผมบอกไงว่ามันมีฮิคิวไงพี่ปอนแล้วก็เก็บไปตอนหน้าผมเลยอ่ะผมก็ไม่บอกว่าผมจะตอนแรกผมจะเก็บ
ไม่พี่ใช้ไอ้ตัว
ไม่พี่ปอนเก็บพี่ปอนเก็บพี่ปอนเก็บ
อ๋อหมายถึงข้างใน
ผม เออพี่คิวมีข้างใน
เออใช่ข้างในเออมีข้างใน
ผมไม่บอกไง
เสียงเมา
จำผิด เออนึก
โอ้ยผมก็ว่าอยู่ผมก็ยัง
ข้างในไม่ออกนึกว่าไอ้ตรงตอนที่
สี่ตี้มีชุบด้วยชุบแมมตรงนี้เลยไหมล่ะ
เดี๋ยวนี่เหรอเรียกดิเรียกดิ
เรียกเลย ถ้าชุบก็เรียกเลย
ผมไม่ได้เรียกดิผมมีแค่ไอ้อันติ พี่ก็เรียกมาเลยเรียกมาตรงผมก็ได้ตรงนี้เลย อันติไอ้นั่นน่ะเรียกมาเลยเรียกมาเลย โอ้พัก
อุ้ยแฟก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 
วิงแมนเอ้าแคนอัพไอ้นั่นมาเหรอใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคก็คงจะไม่มีแหละ
เดี๋ยวไปได้พี่ก็
โอ้
ไปไม่ทันแล้วอี
แม่งแห่วิ่งมาหมดเลยอ่ะยังไม่ได้ชุบไอ้แคนไอ้ปอนเหรอ
ไม่มีอันนี้มันคือ airdrop ผม
อ๋อเฮียกูนึกว่ามึงกดเรียกมากูก็งงๆ
โอ้ยก็ว่าอยู่พี่ก็ไม่บอกพี่ก็ไม่กดอันนั้นหรอผมไม่มีนั่นคือ airdrop
กูก็ลืมเลยแม่งวิ่งออกมาแล้วที่ปีก็มาดู
ก็ว่าอยู่ก็ได้เรียกไงเออ
แคนมันก็พูดถี่มากเลยนะไม่ให้เรียกมาตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกอยู่ ไม่เรียกผม airdrop ผมก็ได้ผมเรียก airdrop ผมมาน่ะ